ครับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแกนโชคครับ ลูกค้าซื้อแกนโชค ซื้อแกนโชคตัว แกนโชคหน้า หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัว แอล อี ดี ปีล่าสุดมานะครับซื้อมาให้เราใส่แล้วก็ลูกค้าไม่มีความรู้ครับซื้อมาผิดรุ่น เอารุ่นซื้อรุ่นใหม่มาทั้งตัวรถเนี่ยเป็นรุ่นเก่า คราวนี้มาดูกันครับว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นชัดเจนเลย ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับบูทด้านบน บูทด้านบนมันจะสั้นกว่า เห็นไหมครับเห็นข้อแตกต่างไหมครับมันจะสั้นกว่าประมาณเจ็ดมิล นะครับสั้นกว่าประมาณเจ็ดมิลเวลาไปใส่ใส่แล้วเป็นไงครับเห็นไหมครับ มันจะไม่ลง ถ้าถ้าตรงรุ่นนะครับมันจะพุ่งเข้าไปเลย เห็นไหมครับมันจะพุ่งเข้าไปเลย รุ่นใหม่มันหนักรุ่นเก่า บูทมันยาวกว่าครับมันก็ลงไม่ได้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับคราวนี้เรามาทำไงครับ อย่างแรกเลยถ้ามีโรงกลึงอยู่ใกล้โรงกลึงก็ให้โรงกลึงทำ นะครับแต่ว่ามันหลายอย่างไม่สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินทางไป ใช้เวลาแล้วโรงกลึงยังไม่ทำให้เราเลย ก็ต้องรอคิวนะครับวันนี้เรามาทำแบบ ขั้นตอนแบบ รวบรัดฉุกเฉินประหยัดเวลาและประหยัดตังค์ไปดูกันครับ แล้วก็ใช้ ผ้าพันบริเวณกระบอกโชคนะครับแกนโชคแล้วเราก็ยึดจับปากกา ยึดปากกานะครับ อ่ะนะครับ มาเรามาดูกันครับ ความโต ความโตเนี่ยประมาณใช่ไหมครับ ยี่สิบมิล นะครับ มันจะหนากว่า รุ่นใหม่ประมาณเจ็ดมิลนะครับคราวนี้เราก็ต้องเจาะข้างในเนี่ยความโตยี่สิบลึกลงไปอีกเจ็ดมิล อ่ะโดยใช้เครื่องมือเจาะเหล็กนี่ครับเบอร์ยี่สิบมิล ครับ ก็ไปยึดงานกับสว่านครับ ไม่ยากนะครับงานนี้ไม่ยากครับอันนี้จำเป็นด้วยครับจำเป็นด้วย นะครับ ก็เราก็จะเจาะลงไป เราก็จะเจาะลงไปลึกลงไปประมาณเจ็ดมิลเกิดได้ครับไม่เป็นไรไม่เสียหายครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือยังครับถ้าไม่ได้เราก็เจาะเพิ่ม อ่ะเรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มาดู คลิปเรานะครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับสวัสดีครับ